สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนักมวยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรานี่นะครับ เป็นแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวครับ ตอนนี้ของ ดับเบิลยู บี ซี สภามวยโลกนะครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรมณีเพชรมณี ซีพีเอฟ ครับแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ วี บี ซี ครับ
ครับผม ที่ผ่านมานะฮะ เราป้องกันแชมป์ไปได้กี่ครั้งแล้ว
ก็สองครั้งแล้วครับ
สองครั้ง ครั้งแรกเราชนะดนัย
ครับ
เงียบภูเขียว
ใช่ครับ
นะครับ ชนะคะแนนรุ่นน้อง
ครับ
ครั้งที่สองเป็นไงครับ
ครั้งที่สองก็ชกไฟบังคับกับพี่วันเฮงครับ
ครับ
ครับ
กับพี่วันเฮง ซี พี เอฟ
ครับ
เอ้ยพี่วันเฮงมีนโยธิน
ครับ
นะครับ ก็เราก็ชนะมาได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วไฟท์ที่สามกำลังจะเกิดขึ้นครับ ได้ข่าวว่าทางทีมงานเพชรยินดีจัดหนักจัดเต็มให้เราเจอกับนักมวยต่างชาติด้วย
ใช่ครับ
นะครับ รู้คู่ชกหรือยัง
ก็เป็นทางของญี่ปุ่นครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นซึบาสะโคราครับ
ซึบาสะโคอุระ
ใช่ครับ
รองแชมป์โลกนะ
ครับ
โอ้โห แล้วปัจจุบันนี้รู้สึกเขาจะอยู่รองอันดับต้นๆเหมือนกันนะรองอันดับสูงเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีว่าเขาอยู่อันดับอะไร
ครับ
ที่ผ่านมาสถิติเขาก็น่ากลัวเหมือนกัน ดูเทปการชกเขายัง
ก็ดูดูไว้บ้างนะครับ
ครับ ญี่ปุ่นนี่เขาเป็นสินค้าส่งออกเลยนะ การได้การล่าแชมป์โลกเนี่ยเขาถือเป็นความภาคภูมิใจของของนักกีฬาเขาเลย แล้วครั้งนี้ที่งานเพชรยินดีจัดให้เจอญี่ปุ่นด้วยอ่ะ โอ้เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็เตรียมเตรียมเตรียมตั้งมือก็เตรียมแผนไว้แล้วครับ
ครับ
ก็เริ่มเริ่มซ้อมแล้วครับ
เริ่มเริ่มซ้อมแล้วนะ
ครับ
อืมกำหนดการที่เราจะต้องป้องกันแชมป์ไฟท์ที่สามครับ กับโคอุระนะครับ เกิดขึ้นหรือยัง
ก็น่าจะเป็นไปปลายเดือนสิงหาครับ
สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่นะ
ใช่ครับก็ราวๆสองเดือนครับ
อีกสองเดือนนับจากนี้ไป
ใช่ครับ
นะครับ จากแถวๆไหนครับ รู้ยัง
ก็น่าจะเป็นแถวๆโคราชนะครับ
อ๋อนะครับ
ครับเป ยๆน่าจะเป็นโคราช
โคราชนะครับ อืมก็เอาตรงที่เขตที่จัดมวยได้สะดวกหน่อยนะ
ใช่ครับ
นะครับ ทีมงานเพชรยินดีได้ทำงานได้คล่องขึ้น จะมีคาราวงคาราวานของ ซี พี เอฟ อะไรเหมือนเดิมไหม
ก็มีเหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นขบเอ้ยขบวนใหญ่ก็น่าจะขบวนใหญ่เพราะว่าน่าจะหมดโควิดแล้วครับ
ครับ เพชรมณีนี่ถือเป็นนักมวยที่ยิ่งชกยิ่งเก่งยิ่งชกยิ่งดีนะฮะ พัฒนาตัวเองยังไงเล่าให้เป็นขับฟังฟังหน่อย
ก็ดูก็ดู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 เทปเก่าของตัวเองแล้วก็เอากลับมาแก้ไขว่าเราตอนชกว่าเราผิดพลาดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เอามาแก้ไขตอนซ้อมครับ
ครับ
ครับพยายามดูคลิปเก่าของตัวเองครับผม
คิดว่าวันนี้ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์กับการที่เป็นยอดมวยเบอร์ต้นๆในรุ่นร้อยห้าปอนด์ถ้าร้อยคะแนนเต็มเราอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็สัก เจ็ดสิบแปดสิบครับ
เจ็ดสิบแปดสิบเองเหรอ โอ้โหถ่อมตนหน้าดูนะครับโอเค
ครับ ก็
แต่ฝีไม้ลายมืออาแฟนมวยพิสูจน์กันเอาเองนะครับ พูดถึงสถิติการชกที่ผ่านมาหน่อยครับ ชกกี่ครั้งอะไรบ้าง
ก็ สามสิบแปดครั้งครับ ก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งครับที่จีนครับผม
ครับ นอกนั้นสามสิบเจ็ดไฟท์ชนะหมดไม่มีเสมอ
ครับ ไม่มีครับ
อืมนะครับ ครับผม น็อกคู่ชกมากี่ครั้งแล้ว
จำไม่ได้ครับน่าประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์มั้งครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้โห นี่เทียบได้กับเจ้าเจสซี่แบมโรดิเกสที่เพิ่งต่อยกับพี่แหลมศรีสะเกษไปหยกๆนี่นะเขาก็หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ
ครับ
นี่ครับ นี่คือสินค้าส่งออกของเพชรยินดีนะครับ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะฮะรุ่นร้อยห้าปอนด์สตอเวทนะครับ ชื่อจริงชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อ ปัญญาประดับศรีครับ ซึ่งก็ใช้ชกมวย เมื่อเมื่อครั้งชกกับพี่วันเฮงครับ
ครับ บางคนก็ปัญญาประดับศรีบางคนก็เพชรมณี ซี พี เอฟ ตอนนี้ลงตัวแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ อ่า แล้วก็ เราคิดว่านะครับ คู่ชกเนี่ยจะมาไม้ไหน โคอุระเนี่ยเกมการชก
ก็ ก็น่าจะมาแบบสไตล์ญี่ปุ่นครับ เข้าไวออกไวเงี้ยครับ
ครับ
ครับ ก็เขาก็ไม่น่าจะมีลูกหนักครับ
ครับ
ครับผม
โอเค เราศึกษาเทปเขาแล้วแหละ พอสมควร
ครับ
แล้วเราวางเกมยังไง หลังจากนี้เราซ้อมกับใครบ้างไปกว่าจนกว่าถึงวันที่เราชก
ก็มีที่ค่ายมีลงน้องกับน็อกเอาท์มีกับเพชรเพชรโกศลอะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
ครับ
แล้วก็มีครูหนึ่งจับเป้าติวคอยติวให้ครับ
ครับ ถ้าพูดไปแล้วนะ แต่ละคนก็แต่ละสไตล์ ครูหนึ่งก็สไตล์หนึ่ง น็อกเอาท์สไตล์หนึ่ง เพชรโกศลสไตล์หนึ่ง สามคนนี้ครับ เราได้เรียนรู้อะไรจากเขาแตกต่างกันยังไง
ก็ก็น้องเอาก็มีลูกหนัก แล้วก็เพชรโกศลก็จะมีลูกไวเข้าไวออกไวอะไรเงี้ยก็คล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นครับ ก็ได้ก็ได้ลงนวมด้วยกันบ่อยครับ
ครับ ครับ
ครับ
และในส่วนของประสบการณ์ที่อาจารย์หนึ่ง ชัดชัยสาธกุลได้บอกเราให้เราเตรียมเกมแคมป์นี้ทำยังไงครับ
ก็มีการบอกแผนให้ชกบนเวทีแบบก็ ให้ป้องกันตัวดีๆ แล้วก็ ออกหมัดแม่นๆให้เข้าเป้าครับ
ครับ
ให้ชกตามแผนที่ซ้อมมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนอุบลครับ แต่ว่าย้ายสำนักครัวมาอยู่ที่อยุธยาแล้วครับ
ครับ ตอนนี้น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบสี่ครับ เริ่มเริ่มซ้อมแล้ว
ครับผม โอเค ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ก็ฝากให้ตามเชียร์ครับ ไฟล์นี้ชกกับนักมวยต่างชาติครับ ก็ทำเต็มที่ครับ
ครับ โอเค ขอบคุณครับ
ครับ